ไปแล้วนะ เจอกันใหม่ บ๊ายบาย <laughs> ให้ฟองเลือก
ฮะ ไปกับเพื่อนดีนะเพื่อนไปแล้วอะ
ไปไหน อยากลงทางเดิมหรืออยากไปทางต้นไม้ใหญ่
เนี่ย ข้างบนดิ
ไปไหนคะ
ข้างบน
ข้างบนต้นไม้ใหญ่เลี้ยวซ้าย โอเค
ไป
ป่ะ
ต้นใหญ่กว่าเยอะ โกโกอีโตะ โกอีโตะก็มีต้นใหญ่
เออโกเต้นใหญ่กว่าเยอะ
อยากอยากทดลองเส้นต้นไม้ใหญ่
ฝากถ่ายรูปด้วยนะคะ
ค่ะ <laughs> โอเค
ฝากถ่ายรูปด้วยนะคะ
โอเคเรา เราเราเลิกกัน <laughs> เราเลิกกัน เดี๋ยวไปไปเจอกันจ้าเดี๋ยวไปเจอกัน แต่เราจะไปฝั่งต้นไม้ใหญ่นะคะ ไปกับน้องๆมีกลุ่มมีกลุ่มไม่เป็นไร โอเค
ออกลานจอดรถเลยใช่ไหมเขาบอก
ใช่ใช่ ไม่หลงไม่หลงเคยเคยคิดจะไปแต่ว่ามันไม่มีพวกสักที นี่แหละ ไปด้วยค่ะ
มาเลยค่ะ
อย่าพาแม่ไปหลงนะลูก <laughs> ไม่หลงหรอก
มันเป็นทางลงเลยใช่ไหม
ใช่ อันนี้ชอบเดินป่าอยู่แล้วใช่ไหมคะหรือว่า
ใช่ค่ะ แต่ขาลงจะเก็บเจ็บเข่านิดนึงค่ะ
เข้าใจค่ะ อันนี้ล่าสุดไปป่าไหนมาคะ
<laughs> ไป ล่าสุดไปโกกอีดกมาค่ะ
อ๋อรีวิวน้ำตก
หิน
อะไร
นี่เด็กๆนี่ไปเขาไหนกันมามั่งคะ
อ๋อ พามือใหม่มา
มือใหม่หัดลุย
หนูพามือใหม่เขามามาหลอกล่อเพื่อนไปป่าอื่นอยู่
สนุกแน่ เยี่ยมเลยค่ะ
แต่น่าจะได้ไปแค่คนเดียวนั่นแหละ
<laughs> เดี๋ยวเขาหายเจ็บกล้ามเนื้อเขาก็จะไปกับเราอีกเชื่อเถอะ
ไม่ไปไม่มีใครเดินไกลแบบว่าขึ้นภูสอยดาวเอพวกนั้นไม่มีใครไปเดินถึงหนูเลย
สายดาวโหดไปลูก <laughs> โกกอีดกอะคะ
ใช่ค่ะ ก็ที่หนูยังไม่ไปค่ะ เราไปกับเพื่อนอีกคนก็เลยต้องเก็บไว้
ชมบรรยากาศนะคะขาลง <laughs> เราไม่ได้ลงทางเขาหัวหมวกนะนี่เราลงไปทางต้นไม้ใหญ่ซึ่งเป็นครั้งแรกเลยรู้สึกดีกว่านะเนี่ย มีเชือกให้ด้วยนะโป่งด้วย นานลื่นไปหนึ่ง <laughs> ลื่นไปละหนึ่งเก็บไปละหนึ่งนะคะ แต่ว่าโอเคอ่ะเขามี เขามีเชือกให้อะค่ะ ค่อยๆเดินนะคะ เราจะดูว่าเราลงเส้นทางเนี้ยขาจะสั่นเหมือนตอนกกอีดกหรือเปล่าเย้ สไลด์ลงไป จี๊ด จี๊ด โอ้โหโอ้โห การ ถือกล้องมือเดียว ฉันหกเขมรไปนี่มีฮามากเนี่ย ลงลงไปโซนนี้นะคะ ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ จุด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  ด้านหลังเป็นไงมั่ง โอ้ยนี่วิ่งเทรลกันอยู่แล้ว จิบจิบเลย
ทำไมครับได้ มาสองรอบนี่แหละ
เออค่ะอ่า
มือสมัครเล่น
โอ้แข็งแรงกว่าสายเดินป่าแน่นอนนะคะ
มือสมัครเล่น
โอ้นี่เส้นทางนี้น่าเดินน่าขึ้นเหมือนกันนะคะแต่วันนี้เงียบเหงาจังเลยเขาไปไหนกันหมด
อ่าหยุดยาวน่าจะไปที่ไปพักแรมมากกว่า
เชียงใหม่ใช่ไหม เออ
คนใช่ไหมเอ้ยขวดน้ำไม่ใช่คน
อ๋อก้ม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  อ้วย <laughs> หัวชน <laughs> รีวิวก็รีวิวนะคะเดินป่าก็เดินนะคะ แล้วเราไปเร็วไม่ได้นะเดี๋ยวเข่าเราเจ็บอันนี้ก็ยังไม่เกิดอาการนะ เมื่อกี้จะพักนะที่เขาหัวหมวกอ่ะเล่นกับหมาอีกเออไม่ได้พักอีก <laughs> นี่อันนี้ทางลงนะคะไปต้นไม้ใหญ่อยู่ไหน
ใส่หยิบติดลูก
<laughs> สนุก
มาช่วงหน้าฝนสนุกกว่านี้ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ไหลลงมาเลย
นี่ระยะทางตรงนี้เหมือนมันไกลกว่าทางขึ้นเขาหัวหมวกไหมเนี่ย
ก็เห็นว่ามัน อาจจะลื่นได้แต่มันไม่มีที่เหยียบ
<laughs> มาด้วยกันหลายๆคนนะคะสนุก เห็นไงทุลักทุเลทัวร์นะคะ <laughs> ทุลักทุเลรีวิว ไม่เป็นไรเรามีเชือกนะเรามีเชือกอันนี้แน่นหนากว่าทางขึ้นฝั่งเขาหัวหมวกอีก อันนี้คือฝั่งที่จะลงต้นไม้ใหญ่ หรือใครจะขึ้นจากทางต้นไม้ใหญ่ก็ได้
เบิ่งดีๆไม่มีคนข้างหลังนะอี
ชอบ โอเค ไป ก็ทางดีนะ สนุกดีโผล่มาตรงนี้ สบายตอนนี้ สิบเอ็ดสี่ห้านะคะ มองลงไปแต่ว่าเราจะเดิน ไปกันต่อ ไปที่จุด checkpoint นะคะ ต้นไม้ยักษ์ ดีอ่ะได้บรรยากาศเดินป่า ถ้าเราถึง อีกครึ่งชั่วโมง นะคะ ต้องดูเวลาด้วยเพราะเรามีนัดกับรถตอน สามโมงต้องไปเอาเสื้อผ้าอาบน้ำนะคะ สี่โมงขึ้นรถกลับเพราะฉะนั้น เราควรจะ หนึ่งชั่วโมงนะคะเราต้องไปให้ถึงเส้นทางที่จะไปน้ำตก เพราะเราเดินน้ำตกอีกหนึ่งชั่วโมง บวกเล่นด้วยอะไรด้วยเวลาน่าจะ ใกล้เคียง ทริปนี้ก็เลย ไป นอกเส้นทางไม่ได้นะคะ ก็คือ เขากระทิงและ เนินพาโนนะคะ เพราะว่ามันจะ ไม่มีเวลานะคะ ชันด้วยนะคะทั้งนั้น สภาพเขามะนาวก็คือขาลงนี่ ต้องถนอมนะคะ แต่ก็ยังไปเที่ยวได้แหละ แล้วแค่เดินช้าๆลงเวลาขาลงนะคะอายุเราเยอะแล้ว เดี๋ยวเราไปกันต่อ มุด มุดมุดโอ้โหดู feel สิ ดู feel ดู feel โอ้กันสั่นเอาไม่อยู่เลยในความมืดๆอย่างเงี้ย มุดมุด มุดมุด เหงื่อหยดเลย มีผึ้งนิดหน่อยนะ ก็เลยเอา เสื้อมาปิดหูสบายกว่า ไม่ต้องทะเลาะกับผึ้ง อุ้ยอุ้ย โอเค เดินได้นะคะตรงนี้ เมื่อกี้รวมตัวกันมานะไม่มีใครยอมมา แต่จริงๆแล้วพอได้มาแล้วรู้สึกว่า รู้สึกถูกใจที่ได้ตัดสินใจมาดีใจ น้องๆก็อยู่ข้างหลังนะคะ ก็มีข้างหน้าก็มี คุยกันลั่นป่าเหมือนเดิม <laughs> ดูเหงื่อดิ สนุกมากโอเค ตั้งใจเดินนะคะเดี๋ยวไป อัปเดตกันที่ ต้นไม้ยักษ์ ก็ก็ มาถึงแล้วต้นไม้ยักษ์นะคะ ก็จะมีเป็นสอง ทางเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายไปต้นไม้ยักษ์กันก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยเลี้ยวขวา ต้นไม้ยักษ์สวยมาก มีน้ำตกด้วยนะคะตรงนี้ ว้าว ใหญ่จริง <laughs> มาถึงนานยัง <laughs> ว้าว สวย ใหญ่จริงๆด้วยนะคะ ว้าว สวยมาก จ้ะ เราต้องลงน้ำแล้วเหรอ อ่ะลง
ลง
ลงก็ลง
พี่ไม่เป็นไรหรอก
โอเค เดี๋ยวเราจะเดินไปหาต้นไม้ยักษ์ อึบอึบ อึบ โอ้ ใหญ่จริงๆ โอเคสาธุ เป็นเส้นทางที่ จริงๆตรงนี้น่าเดินนะคือเราเดินเขาหัวหมวกด้านนู้นบ่อยแล้ว <laughs> แล้วพอได้มาเดินตรงตรงด้านต้นไม้ยักษ์เรารู้สึกสนุกอ่ะ มีน้ำตกด้วยมีต้นไม้ใหญ่ด้วย นะคะแล้วก็มีทางเทรลที่ สนุกแตกต่างจากทางไปเขาหัวหมวกนะคะ โอเคตอนนี้เราจะ สาธุไป เราจะเดินไปทางนู้นใช่ไหมคะออกไปน้ำตกสลัดไดเนาะ ก็ก็เราก็ย้อนกลับมานะคะ รู้สึกสดชื่นเนาะเราเหมือนเรา มันย่นทางไปได้เยอะเลย เราอาจจะ
มันดีกว่าขึ้นอ่ะ
เราอาจจะ แซงกลุ่ม เราอาจจะแซงนะคะ
กลุ่มไหน
กลุ่มเราสิคะ ที่เมื่อกี้เราตัดสัมพันธ์รถตู้ลงไปอ่ะเราอาจจะเจอกัน แล้วเราอาจจะเป็นผู้แซงก็ได้
ไม่มากันเลย
<laughs> จริงๆทางดีมากอ่ะ ทางดีอ่ะชอบ นี่คือเส้นทางจะเดินขึ้นก็ได้เดินลงก็ได้ ไม่แต่มันออกน้ำตกตรงแยกตรงรถจอดเลยนะ เนี่ยค่ะ ไม่เจ็บเข่าด้วย เก่งมาก ตอนนี้ก็สิบสองโมงเที่ยงละ เนี่ยออกนี่ก็คือลานจอดรถแล้วอะ ดูดูถึงลานจอดรถแล้ว ก็ ก็เป็นเส้นทางที่สนุกนะก็อยากให้ มาเดินกันถ้ากลัวก็ มีหลายๆคนก็รวมกลุ่มมานะคะแต่จริงๆไม่มีอะไรหรอก จะดูซิว่าตรงนี้เที่ยงเราเจอ เช็คอินต้นไม้ใหญ่นะคะต้นไม้ยักษ์ จะดูว่าจากนี้เราเดินออกไปถึง ลานจอดรถอ่ะจะใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ ไป เราเดินมาถึงเขาเรียกอะไร ใบชะพู หอมมากอ่ะ อันนี้ อันนี้เขาเก็บเขาไว้ทำไว้ไปขายหรือเปล่าเนี่ยอยากกินเมี่ยงคำอ่ะ หอมมากเลย หนุกหนุก เที่ยงแล้วเห็นไหม เดี๋ยวเราจะไปพักกันตรงที่จอดรถอ่ะ สักพักหนึ่งแล้วเราก็เดินต่อไปน้ำตกสลัดไดนะ ถ้าหิวข้าวอ่ะด้านในคิดว่ามีร้านค้าทำอาหารขายด้วย ใช่ก่อนถึงน้ำตกอะค่ะ โอเค เฮ้ยตรงนี้หอมมาก เนินใบชะพูเอ้ย เรียกอะไรไม่รู้ ที่กินกับเมี่ยงคำ ดูดิ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนของชาวบ้านแล้วมีสวนกล้วยด้วย มีทุเรียนไหม เดินสนุกนะเนี่ย ก็ขอขอบคุณชาวบ้านชุมชนนะคะ ที่ให้เรามาออกกำลังกายกันในพื้นที่ตรงนี้ด้วยนะคะ เดินผ่านหมู่บ้านเขานะคะ ผ่านสวนผ่านไร่เขา ก็ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเราก็จะอุดหนุนนะคะ อาหารน้ำเครื่องดื่มอาบน้ำเข้าห้องน้ำนะคะ กับชุมชน ไปเดินต่อ เหงื่อแตกหยดปิ้งกระดิ่งปิ้งปิ้งปิ้ง เป็นทางราบแล้วนะคะตรงนี้ เดี๋ยวเราไปเบรกกันก่อน ที่จะไปอีกเส้นหนึ่ง น้ำตกสลัดได ลีลาไม่ได้นะ เดี๋ยวเวลาไม่พอ โอเค โก้ เราโผล่ออกมาตรงนี้อ่ะ แล้วเราต้องไปตรงไหนอ่ะ ไปตรงไหนต่อ <laughs> ไหนวะ ริบบิ้นน่ะ ริบบิ้นอยู่ไหน เหมือนกับว่าเราต้องข้ามน้ำไปฝั่งนู้นน่ะ เราจะข้ามตรงไหนอ่ะ ว้าย ว้าย หาทางไปไม่เจอ ริบบิ้นไม่มีด้วย โอ้ my god ไหนเนี่ย อยู่ทางไหน <laughs> อยู่ไหนอะ <laughs> เรามันทำอะไรกัน
เดิน ผูกไว้นู่น
<laughs> พอดีเขาไถทางใหม่ ซึ่งโอ้โห ดูนี่ เราจะลื่นกันแล้วเนี่ย แต่มีน้ำตกตรงนู้น นู่นนู่นนู่นริบบิ้นเขาปลูกไว้นู่น เออ นะ อย่าหาทำ ไม่จริงๆทำได้มาได้ตรงนี้ก็เป็นเส้นทางที่ ที่สนุก เดี๋ยวค่อยดูมันไปโผล่ ไปโผล่ที่นี่เลย ดูรองเท้าดิ นี่ นี่ดูรองเท้า
ต้องการน้ำตก
มี มี เรามีน้ำตรงนี้เรามีน้ำตก
เหนียวเหลือเกิน
โอ้ ตาย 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 นี่ เราต้องข้ามน้ำตกเนี่ยไป ใช่ไหม โอ้ย ไปยังไงเนี่ยเรา โอเค เจอทางละ มีน้ำตกอยู่ตรงนี้ นี่ โอเค ข้ามไป <laughs> เส้นทางนี้ อุ้ย หกคอมเมนต์ด้วย อ่อนแรง อ่อนแรง มา มา ถูกแล้ว รองเท้า รองเท้าหมดสภาพเลยนะคะ ไป นี่ ออกนี่ <laughs> ดูสิเราเดิน เขามีป้ายเห็นไหมเขาหัวหมวก ถ้าใครเดินมาทางเส้นต้นไม้ยักษ์นะ ตรงขึ้นไปเลี้ยวซ้ายแล้วก็มุดขึ้นไปสูงขึ้นไปเลยนะคะ ตอนนี้ เราสองคนก็ ออกมา เจอแล้ว ที่จอดรถมีหมาด้วย หมาเพียบเลยว่ะ เดี๋ยว เรียกสมุนก่อน หมาหมา
สวนทุเรียนเลย
ใช่คือผ่านชาวบ้านเข้ามาเลยอ่ะ เขาบอกให้เลี้ยวขวา เรามาถึงตรงไหนของตรงไหนก็ไม่รู้แต่ว่า
เขาบอกอะไรเราก็เชื่อตอนนี้
อ่ะเหอะ ใช่แต่เดี๋ยวเราจะหาที่เบรกพักขากันแป๊บหนึ่งนะ
จะหาน้ำกินสักแก้วนะจ๊ะ
อ๋อ นี่ไงออกมาก็เป็นลานจอดรถเราแล้วค่ะ
อ๋อ
ใช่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  น้ำตาไหลเต็มตาเลย ใช้เวลาสามสิบนาทีนะ
สามสิบ
จาก ต้นไม้ใหญ่นะ
อ่า
ต้นไม้ยักษ์ใช่ไหม
สามสิบนาทีเหรอคะจากมานี่
จ้ามาถึงจ้า เพราะฉะนั้นสรุปแล้วเราก็ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง
อืม
ไม่ต่างจาก เส้นนู้นเท่าไหร่ แต่เส้น สภาพก็ลุยน้ำลุยเละมานะ สนุกสนุก แล้วมาโผล่ที่ลานจอดรถ นี่ฮะ ขวามือ นี่ไงลานจอดรถเรา ฮ่า ฉันมาถึงแล้วจ้า นี่นะคะ ถ้าใครจะเดิน เส้นต้นไม้ยักษ์นะคะ ก็จอดรถแล้วก็ขึ้นมาเลย สนุกค่ะ รับรอง แต่ตอนนี้เราไปล้างเท้ากันหน่อย ใช้เวลา สามสิบ นาทีจาก ต้นไม้ยักษ์มาที่ ลานจอดรถนะคะ ตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้ว เราพัก สิบ นาทีแล้วเราก็จะไปต่อ สนุกมาก เราจะ พักขากัน ตรงนี้